พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ห้าสิบเอ็ดอุปาทานตอนที่สี่
เจอกันอีกแล้วสินะ เจ้าศิลา
เฮ้อ
เฮ้ย
อุปาทานคราวนี้จะมาไม้ไหนอีกล่ะ
พวกเจ้านี่ไม่ธรรมดา ผ่านด่านข้าได้ทั้งสามด่าน แต่ด่านอัตวาทุปาทานนี้ ถ้าเอาชนะข้าไม่ได้ อย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากปราสาทมึกมึกแห่งนี้เลย
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกจะให้เล่นเกมอะไรอีกก็บอกมันเลย
พวกเจ้าทุกคนต้องแข่งหมากกระดานกับข้า
หมากกระดาน
เห็นตัวหมากพวกนั้นไหม เจ้าชอบตัวไหนก็เลือกเลย นั่นละคือตัวเจ้าที่จะลงแข่งในเกมหมากกระดานนี้
อืมอืม
อืม อืมข้าชอบตัวนี้ข้าจะเป็นราชินีอืมว้าวข้าเป็นราชินีจริงๆแล้ว
อ่าเย้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวข้าเนี่ย
อืมเฮ้ย
ดีมาก ทีนี้ก็เริ่มเกมได้ ใครกำจัดหมากฝ่ายตรงข้ามได้หมดก่อน คนนั้นชนะ ฮึม
เฮ้ย นี่แน่ฮะยอ
เฮ้ย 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 ยา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพระราชามาแล้วเออ
ราชินีก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนี่แน่
เออเออ
เฮ้ย
เย้เย้
พวกเราชนะแล้ว
เฮ้ยทำไมโผล่ขึ้นมาอีกแล้วล่ะ
ข้าไม่ได้บอกกติกาไปซะหน่อยว่าตัวหมากจะงอกเพิ่มมาใหม่ไม่ได้
แบบนี้ขี้โกงนี่นะ
นี่มันเกมของข้าข้าเป็นคนคุมเกมจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้อยากเล่นก็เชิญอยู่ที่นี่ตลอดไป
หน่อยเจ้าอุปาทานคิดจะหาเรื่องกันใช่ไหม
ศิลาข้าว่าเลิกเล่นเกมเถอะแล้วหาทางออกจากที่นี่ด้วยวิธีอื่นดีกว่า
ข้าเห็นด้วยเล่นไปก็ไม่ชนะอยู่ดี
ข้าก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไปกันเถอะ
ไม่ตัวข้าคืออัศวินในเกมนี้ข้าไม่ออกจากเกมเด็ดขาดจนกว่าจะชนะยาย ย่า ย่า
ศิลายึดติดกับการเป็นตัวหมากอัศวินไปซะแล้วทำไงดีเนี่ย
ตัวช่วยก็ใช้พร่ำเพรื่อไม่ได้ท่านอาจารย์ขอรับพวกข้าควรทำไงดี
ฮะฮะ
แย่ละสิศิลาติดกับดักของอัตวาทุปาทานเข้าซะแล้ว
อัตวาทุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราของเราแล้วก็ทำให้ยึดมั่นไปว่ามีตัวเขาของเขาอีกด้วย
แบบนี้น่าจะรอดยากพวกเราส่งตัวช่วยพิเศษไปเตือนสติศิลากันดีกว่า
อืม
เจ้าอุปาทานข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ข้าคือตัวหมากอัศวินผู้กล้าในเกมนี้ข้าต้องชนะ
ยิ่งยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนมีนั่นมีนี่เป็นของตนมากเท่าไรเจ้าก็จะยิ่งติดอยู่กับข้าไปอีกนานเท่านั้น
พอได้แล้วเจ้าไม่ใช่ตัวหมากสักหน่อยแต่คือศิลาเพื่อนข้าออกมาจากเกมนั่นได้แล้ว
ไม่ข้าคือตัวหมากอัศวินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีใครล้มข้าได้ นี่
โอ้ยศิลา
เฮ้ยศิลากลายเป็นตัวหมากยักษ์ไปแล้ว
ข้าชนะเกมแล้วข้าชนะแล้ว ฮะ
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มาช่วยแล้ว
ศิลาเจ้ากำลังยึดถือตัวตนที่เป็นตัวหมากในเกมจนลืมความเป็นจริงไปแล้วว่าแท้จริงตัวเจ้าเป็นเพียงสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น
ถูกแล้วตั้งสติแล้วพิจารณาให้ดี
ๆอย่ามายุ่งกับข้านี่ตัวข้าของข้าข้าจะทำอะไรก็เรื่องของข้า
เห็นทีต้องช่วยเรียกสติศิลากลับมาซะแล้วแว่นสัมมาทิฏฐิ
ฮะ ฮะ อืม เอ๊ะนี่ข้ามัวมาทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าวท่านอาจารย์ทั้งสามมาได้ยังไงขอรับ
ก็เจ้าโดนอุปาทานครอบงำจนนึกว่าตัวเองเป็นตัวหมากในกระดานนี่นะสิใครพูดก็ไม่ฟังจนท่านอาจารย์ต้องมาช่วย
ฮะจริงเหรอทำไมข้าหลงคิดแบบนั้นไปได้
เพราะว่าเจ้ามีอัตวาทุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราของเราไงล่ะ
เอ๊ะแต่ตัวเราก็มีอยู่จริงนี่ขอรับร่างกายนี่ก็คือตัวข้าจะให้ข้าเชื่อว่าไม่มีได้ยังไงล่ะขอรับ
สิ่งที่เจ้าเรียกว่าเป็นตัวเจ้าร่างกายของเจ้านั้นเป็นเพียงการแต่งตั้งขึ้นมาแต่งตั้งว่าคนคนนี้หน้าตาแบบนี้เรียกว่าศิลา เด็กผู้หญิงผมสีชมพูนี่เรียกว่ากันเด็กตัวกลมๆใส่แว่นนี่เรียกว่าเจ้าปันเด็กหัวแหลมๆนี่เรียกว่าเข็มทองหรือแม้แต่ธรรมชาติก็เรียกสิ่งที่เติบโตจากพื้นดินแผ่กิ่งก้านใบออกดอกออกผลว่าคือต้นไม้ทั้งหมดนี้เป็นแค่คำที่เรียกกันให้เข้าใจว่าอะไรคืออะไรแต่ไม่ใช่ให้ยึดถือว่ามีตัวตนจริงๆ
งั้นถ้าตัวเราไม่มีแล้วร่างกายความรู้สึกความคิดที่ข้ามีอยู่มันคืออะไรล่ะขอรับ
เจ้าจำภารกิจที่ข้าให้เดินข้ามสะพานเชือกเพื่อข้ามหน้าผาได้ไหม
ข้าจำได้แม่นเลยขอรับความกลัวตกเหวนั่นข้ายังไม่ลืมเลย
ข้าก็จำได้ขอรับแต่มันเกี่ยวกับเรื่องความไม่มีตัวตนยังไงล่ะขอรับ
ข้าเคยอธิบายแล้วว่าร่างกายและจิตใจของเจ้าคือการประกอบรวมกันของรูปกับนามยกตัวอย่างง่ายๆก่อนเช่นต้นไม้ก็คือการประกอบรวมกันของกิ่งก้านลำต้น รากเปลือกไม้ กระพี้แก่นไม้เป็นต้น ตัวเจ้าเองก็เช่นกันเกิดจากรูปคือร่างกายประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินน้ำไฟ ลมและเกิดจากนามคือใจมีสี่อย่างคือเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆสัญญาคือความจำสังขารคือการปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อ๋อจำได้แล้วขอรับทั้งหมดนี้เรียกว่าขันธ์ห้า
ถูกต้องแล้วในตอนนี้ที่เจ้ายังรู้สึกว่ามีตัวเราของเราอยู่ก็เพราะขันธ์ห้าของเจ้ายังไม่แตกสลายยังประกอบกันดีอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งเจ้าตายไปขันธ์ห้านี้ก็จะแตกสลายตามไปด้วยตัวตนของเจ้าก็ต้องหายไป
แล้วแบบนี้เจ้าจะยังยึดมั่นในตัวตนว่ามีเรา มีของเราใดอีกหรือศิลา
ข้าเข้าใจแล้วขอรับแท้จริงไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนของเราจริงๆเลยมีแต่สิ่งที่ปรุงแต่งประกอบกันขึ้นมาเป็นเราแต่ข้าก็ยังรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ดีละขอรับ
รู้สึกว่ามี แต่ไม่ได้ยึดถือเป็นจริงเป็นจังว่าเป็นของของตน ก็ถือว่าเจ้าได้เริ่มละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นแล้ว
ขอบคุณมากขอรับท่านอาจารย์
ได้เวลาต้องเดินทางไปด่านถัดไปแล้ว เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ รีบไปเร็วๆเถอะ
ฮะ
แผ่นดินไหว
เฮ้ย
ปราสาทจะพังแล้วแน่ๆเลย
เฮ้ย ฮะ
แย่แล้วรีบหาทางออกกันเถอะ เอ๊ะนั่นลิฟต์โผล่มาแล้ว
อืมฮะ
ลิฟต์มาจริงๆด้วย ไปกันเร็วเข้า
ไปไปไป
หน่อยให้อาจารย์มาช่วยให้ผ่านด่านแถมยังทำปราสาทข้าพังเฮ้ยเจ็บใจนักฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ย
ในที่สุดพวกศิลาก็ผ่านด่านของอุปาทานได้สำเร็จทั้งสี่ด่านแล้ว ในตอนต่อไปพวกศิลาจะต้องผจญภัยกับอะไรอีก โปรดติดตาม